เครือข่ายในการเป็นหูเป็นตาในการสอดส่องดูแลเรื่องของการบริหารราชการโดยเฉพาะยิ่งในหน่วยงานภาครัฐที่อยู่ใกล้ตัวท่านนะครับซึ่ง เป็นหน่วยงานที่จะสร้างที่จะอำนวยความสุข อำนวยประโยชน์ให้กับท่านนะครับที่อยู่ในพื้นที่ของท่าน ได้ ดำเนินการอย่างให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดต่อพื้นที่ต่อท้องถิ่นนะครับบทบาทภารกิจต่างๆในวันนี้เราจะได้ทราบแล้วก็แนวทางการทำงานแนวทางการร่วมมือกันดำเนินการกับกรรมการเครือข่ายธรรมาภิบาลครับซึ่งในการประชุมสัมมนาในวันนี้ครับผมขอแจ้งกำหนดการโดยคร่าวๆให้ท่านได้รับทราบดังนี้นะครับ ในเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็จะเป็นพิธีเปิดการดำเนินงานของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดในวันนี้นะครับถือว่าได้เป็นส่วนสำคัญลำพังคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีมีมีทั้งหมดสิบเก้า
ท้องถิ่นของเรานะครับแล้วก็
คนนะครับอีกอันหนึ่งก็คือการทำงานด้วยด้วยความเสียสละด้วยจิตอาสาที่เล็งเห็นประโยชน์เล็งเห็น ความสุขความเจริญความก้าวหน้าของบ้านเมืองเป็นสำคัญนะครับ เชื่อว่าตอนนี้สมาชิกหลายๆท่านนะครับก็กำลัง
จิรายุนันทลาธร ประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอุบลที่เคารพ ดิฉันนางพัชรเตชะตานนท์ รองประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอุบล ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้กรุณาเป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาและบรรยายพิเศษในวันนี้
ขอบคุณท่านรองครับ ก็เรียนท่านรองประธานกตจนะครับกตจทุกท่าน แล้วก็ยินดีต้อนรับเครือข่ายกตจนะครับ ผมฟังจากท่านรองว่าที่นี่เคย อบรมเครือข่ายมาแล้ว แต่จังหวัดอื่นไม่เคยนะ นะครับ ก็ ผมได้รับมอบหมายสองส่วนนะส่วนหนึ่งก็คือจะเปิด การอบรมสัมมนาเครือข่าย อีกส่วนหนึ่งก็คือต้องบรรยาย ก็ขออนุญาตเปิดก่อนแล้วกัน นี้ก่อนจะเปิดเนี่ยผมคิดว่า ทุกท่านเนี่ย ยังไม่
ผมนายทวีชัย รัชรมกสจจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ผมนายสุรศิริบุญกกจจังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันชัชวาล คำมีนะคะกทจอำเภอเมืองค่ะภาคประชาสังคมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ผมประเสริฐปักษาพัฒน์จากกตจจังหวัดอุบลจากอำเภอดอนมดแดงครับ
ครับ
คเนศสมคุณ
กตจจังหวัดอุบลครับ เชิญครับ
ผมสุพจน์แสนสมกตจจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
ครับ
ผมผดุงศักดิ์นนทภักดีครับกตจอุบลธานีอุบลราชธานีครับ
เปิดไมค์หน่อยก็ดีครับจะได้ยินเสียงจะได้ให้คนเขารู้ด้วย
ครับกับผมนายสมมาตรมลิลา กรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอุบลราชธานีจากภาคประชาสังคมเดชอุดมครับขอบพระคุณครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรำพูนตันติวณิชชานนท์ กตจจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวลชวีลียา กทจ จังหวัดอุบลราชธานี จากอำเภอสิรินธรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ เชิญกสชท่านใหม่ครับ
เราคนที่เห็นด้วย กับข้อเท็จจริง ข้อมูลเชิงวิชาการที่มันไม่สอดคล้องกับ ข้อเท็จจริง เพื่อจะปฏิบัติโดยเฉพาะงานก่อสร้างด้านการโยธานะคะถนนหนทางพวกนี้นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดผลกระทบ ต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ความสูญเสียนะคะในกายภาพต่างๆ เกิดภาวะน้ำท่วมมากมายเลยนะคะ เพราะว่าการก่อสร้างไม่ได้ศึกษาผลกระทบ
อืม
ระบบระบายน้ำธรรมชาติเป็นต้น หลังจากที่ประชาชนเนี่ยได้ไป เสนอแนะแล้วไม่ทำตามนะคะ ก็มีวิธีการอย่างที่ดิฉันได้นำเรียนท่านผู้ตรวจนะคะ หลายกรณีทีเดียวนะคะ โดยประสบการณ์แล้วเนี่ย
ร้องฟ้องซ้ำเหรอนะคะ
จนนำไปสู่การ
ตั้งแต่กระบวนการครั้งแรกมันก็ใช้เวลาห้าปีหกปีเข้าไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงตรงส่วนนี้นะคะ ก็เลยบอกว่าวันนี้มีคำว่าธรรมาภิบาลคณะกรรมการธรรมาภิบาลพี่น้องภาคประชาชนหลายๆส่วนเนี่ย มีกระบวนการมีส่วนร่วมกับท่าน แต่ว่าข้อกฎหมายเนี่ยบางครั้ง การใช้กฎหมายมากๆก็ไม่ใช่เรื่องดี สู้การเจรจาหรือว่าคุยกันหลักคุณธรรมจริยธรรมดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ของราชการหรือประชาชน วันนี้เนี่ยดิฉันก้าวข้ามตรงที่บอกว่าการฟ้องร้องตรงนี้มา ไม่ได้มีข้อดีอะไรมากมายในช่วงระยะเวลานั้น แต่ว่ามีอำนาจได้มีโอกาส นะคะ ดิฉันมองว่าวันนี้เน้นเรื่องคุณธรรมจริยธรรมทั้งผู้บริหารนโยบาย ต่างๆ เอาความจริงมาพูดกันมากขึ้นเรื่อยๆจะดีค่ะ ดิฉันขออนุญาตแลกเปลี่ยนเท่านี้ค่ะ
เอ่อพูดมามีสองส่วนนะ มีส่วนหนึ่งคำว่าเสือกระดาษเนี่ยคงบอกแม่ในปัญหาเรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้านเล็กๆน้อยๆที่เห็นทุกเรื่องเลยที่เกิดจากเจ้าที่ของรัฐได้ทุกเรื่อง น้ำทีละหยดทีละหยดทีละหยดรวมมามันก็เป็น กระมังกระมังมันก็เป็นชามใหญ่เป็นอ่างเป็นถังเป็น กระแสน้ำได้ นะครับผมไม่ได้บอกว่าต้องทำเรื่องใหญ่ๆเพราะว่า อำนาจหน้าที่เรามีเท่านี้อันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะเรื่องเสือกระดาษผมผมยืนยันว่าไม่ใช่เสือกระดาษ นะครับทำในตามหน้าที่ที่เรามีแล้วเราก็ถือว่าเอ่อเป็นหลักธรรมาภิบาลซึ่ง ถ้าเราไม่ทำตามเองเนี่ยเราก็ไม่เป็นธรรมาภิบาล อันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองที่เรื่องพูดถึงเรื่องประชาคมเรื่อง เอ่อเรื่องการปฏิบัติตามคำเอ่อของศาลเนี่ยผมว่าขนาดศาลแล้วเนี่ย คือ อันนั้นเป็นข้อบกพร่องของทางกฎหมาย
ถ้าเป็นไม่ได้
ใช่ไหมฮะ
จังหวัด เวลาสมมติว่าผมเนี่ยอยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการงบประมาณก็ทำหนังสือไปอาจเขาไม่ทำมาให้หรือเขาทำให้ก็อาจไม่เข้าใจอยากจะมาหาที่ปรึกษาจังหวัด อยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้นะแต่ที่จริงที่เห็นท่านผู้มีเกียรติบอกว่าเป็นกระดาษ เสือกระดาษแต่ถ้าเสือกระดาษถ้าเอาไปติดประกาศให้คนรับทราบรับรู้ก็อาจจะเป็นเสียเหมือนกันนะครับสมมติ
วันนี้ก็ดีใจที่ได้มาอบรม อาสาสมัครเครือข่าย ก็ ยังงงอยู่ว่า ท่านที่ได้อธิบายมาก็ยังงงอยู่ว่า ผมไม่รู้จะอยู่สภาพไหน เพราะปกติแล้วก็สอดส่องดูแลอยู่ แต่เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เคยผ่านมา เพราะพวกกับผมหรือข้าราชการ
มันก็หายไป เพราะว่ากระบวนการของภาครัฐเนี่ยประชาชนตรวจสอบแล้ว ส่วนใหญ่การ อนุมัติก่อสร้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวก แก๊ส แอล พี จี นะครับ ซึ่งกระทรวงพลังงานเองก็จริง นะครับมีมาตรการของกฎของกระทรวงพลังงานอยู่ประมาณเก้าข้อ แต่ประชาชนเดือดร้อนนะครับ สิ่งแวดล้อม มลภาวะ
อืม
ครับสังคม บ้านเมืองเปลี่ยนไป ครับกระบวนการนี้ ไม่ได้การไม่ได้การคุ้มครองจาก
รวมทั้ง ท่านผู้มีเกียรติพี่น้องเครือข่าย ที่จะมาร่วมพลัง สร้างความเป็น ความเข้มแข็ง ภาคการ มีส่วนร่วม ในการสอดส่องในการเสนอแนะการพัฒนาบ้านเมืองของเรา นะครับ ผมต้องขออนุญาตท่าน ประธานท่านกรรมการธรรมาภิบาล และ ภาคประชาชนที่ได้ให้เกียรติมาเป็นตัวแทนในวันนี้นะครับกับผม สมมาตรมณิลานะครับในฐานะที่เป็นกรรมการภาคประชาสังคมจากอำเภอเดชอุดมและเป็นสมัยที่สองในสมัยแรกนั้นเป็นรองประธานกรรมการธรรมาภิบาลรุ่นแรกรุ่นบุกเบิกเป็นยังไงเดี๋ยวสักครู่ผมจะมากราบเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับอีกท่านหนึ่งครับเรียนเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ พี่น้องเครือข่ายธรรมาภิบาลทุกท่านครับ
ได้ให้ความสำคัญได้มอบอำนาจบทบาทหน้าที่ได้ให้ความมั่นใจ นะครับวันนี้ท่านมา ร่วมกันเป็นเครือข่ายเพื่อจะการตรวจสอบโครงการของรัฐที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น โครงการเล็กโครงการใหญ่ นะครับในส่วนของกทจรุ่นแรกรุ่นที่หนึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สาม นะครับเริ่มรับตำแหน่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า นะครับแล้วต้นปี ห้าสิบหก นี้เราหมดวาระ หนึ่งวาระที่ผ่านไปนั้นเป็นการเริ่มต้นเหมือนท่านประธานได้กล่าวไว้ทารก เพิ่งแรกคลอด ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ตั้งแต่การสรรหา ทำอย่างไรจังหวัดอุบลขนาดใหญ่ ยี่สิบห้า อำเภอ ถึงจะได้พี่น้องเครือข่ายได้เข้ามามีส่วนร่วมเยอะๆโดยเฉพาะตัวของผมเองมาจากภาคประชาสังคมคือภาคประชาชน แม้แต่ตัว
ท่านที่สองครับมาประสบการณ์ตรงแลกเปลี่ยนนะครับขอเชิญท่านชยามิตรพิญโยครับ แลกเปลี่ยนเรื่อง เอ่อ โครงการฟื้นฟูเร่งด่วนสายหลักความเสียหายจากอุทกภัย ครับงบประมาณสี่สิบล้านทางเลี่ยงเมืองครับ ไปร่วมงานกันมาแล้วเป็นยังไงบ้างเชิญเชิญใหม่นะครับ ครับให้คุ้มค่าครับ
ผมนายชยา มิตรพิญโยได้เสนอโครงการที่เกี่ยวกับ ถนนรอบเมืองเช่น ระหว่าง สี่แยกเจริญศรีไปถึง สี่แยกกัน ศรีสะเกษ ซึ่งโครงการนี้เป็นเป็นหน้าที่ของกรมทางหลวง สร้างงบประมาณเกี่ยวกับการลอกท่อระบายน้ำ ซึ่งทำไปแล้ว พวกผมได้ติดตามการกระทำของทางหลวง และผู้เกี่ยวข้องของ บริษัทรับเหมา การทำงานการวางท่ออะไรก็ดีซึ่งยังมีข้อบกพร่องหรือผิดพลาดพวกผมก็ต้องเข้าไปชี้แนะแนะนำให้เขาแก้ไข นะครับไม่ว่าจะเป็นท่อระบายน้ำ จะเป็น บ่อพักน้ำนะครับแล้วก็แนวคลองที่ขุดแล้ว ไม่ เทปูนให้เรียบร้อย เราก็จะไปทำในส่วนที่บอกให้เขาทำปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น
อื่นก็ต้องขออนุญาตที่จะ กราบเรียนท่านจิรายุนะฮะนันทนาครประธานกรรมาธิบาลจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็ ท่านพัชระเตชะตานทันนะครับ รองประธานกรรมาธิการ รองประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็ ทราบว่าท่านผู้ตรวจนะครับก็มาเป็นเกียรติในวันนี้ แล้วก็กล่าวสวัสดีกับ ทุกท่านนะครับที่มาอยู่ในห้องแห่งนี้นะครับวันนี้ผมขออนุญาตที่จะพาท่านที่จะพูดคุยไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศวันนี้ผมก็คิดว่า คงจะต้องเป็นการพูดคุยตั้งแต่ภาพกว้างๆจนเป็นภาพที่จะถัดๆไปเพื่อที่จะให้ท่านได้เห็นความสำคัญของความเป็น เอ อี ซี ที่จริง เอ อี ซี ของเราเนี่ยความจริงแล้วถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยเราเรียก หนึ่งในสามของเสาหลัก ที่จริงแล้วมันมีทั้งเรื่องของการเมืองสังคมวัฒนธรรมและทางเศรษฐกิจเราจะรู้จักกันในมุมหนึ่งก็คือคำว่า เอ อี ซี เนี่ยมันเป็นขาหนึ่งของสามขาประชาคมอาเซียนซึ่งเรียกว่าเป็นเป็นเป็นเสาหลักนะครับ
ไกลๆไกลๆ
ซึ่งวันนี้
ไกลๆอ่า
คุณเอื้อมพร ผู้สกุลนิรันดร์
ด้วยครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องวันด้านนู้นพัก
คุณถนอมประทุมทอง คุณคำนึงบุญธรรม คุณรชนี
เอามองกล้องมองกล้อง